เออเว้ยเว้ย ไปเลยไปเลยเออเพิ่ม นี่เราต้องเล่นแบบเอาไม่เห็น โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมรันซีซาและในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Skateboard Obby กันนั่นเองนะครับเขียนว่า New ไว้ด้วยนะเขียนว่า New แบบนี้น่าจะใหม่นะท่านผู้ชม โอเคนะครับใจเย็นเลยทุยในเกมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะเว้ย เฮ้ยโคตรเท่ เพิ่ม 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 ไปเล่นกันดีกว่านะชักช้ารอบโอเคไปนะผู้ชมเราชักช้าลีลานานมากแล้วไปกันเลยว่าไม่มันง่ายแค่ตรงไปเลยนี่หว่า นี่ก็กระโดดนิดหน่อย เฮ้ยมันโคตรง่ายอ่ะ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยว่ะ ไม่ก็แค่กระโดด โอ้ไม่เห็นจะยากเลย เฮ้ยไม่ง่ายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเท่จัด ว้าว อ้าวเกือบเกือบเกือบฟับไม่ไง ลูกอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลยนี่
A few moments later.
เนี่ย โฆษณาเลยนะนะ เออ นี่ไงเกือบล่วงนี่ไงเกือบล่วงเกือบล่วงต้องสองรอบแต่เราไม่ล่วง นี่ตีลังกาไปทีนึง เออเออเออ เราไม่ล่วงนะครับเราไม่ล่วงเราเซียน เซียนสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเซียนสเก็ตบอร์ด ฟิว ค่อยๆไปแล้วกันอุ้ยเมื่อกี้สเก็ตบอร์ดเตะสเก็ตบอร์ดแตะสีแดงๆแตะเลเซอร์แต่ผมไม่เป็นไร ผมตึงอะ เออโหยคนมันจะดวงดี คนมันจะดวงซวย เออเว้ยเว้ย ไปเลยไปเลยเออเพิ่ม นี่เราต้องเล่นแบบเอาไม่เห็น
A few moments later.
โอ้ย ไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วสนุกขนาดนี้มาก่อน โอ้ย ขึ้นข้างบนเลยเออโอ้ย ไต่เลยเออ ไต่เลยเออ
ขนาดนี้มาก่อน โอ้ย ขึ้นข้างบนเลยเหรอโอ้ย
ไต่เลยเหรอ ฟึบนี่ โอ้โห เราต้องแบบมี step นะครับ เป็นไงล่ะ ไงล่ะ บอกแล้วผม ผมต้องมี step เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเมื่อกี้ เราต้องไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็ว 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 ว้าว เออ เออ ต้องอย่างนี้ อะไรแดงๆ เลเซอร์อะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เลเซอร์อะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เลเซอร์อะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย อันนี้อะไรเนี่ยทางไม้ อ้าว นึกว่าพ้นซะแล้ว รีบไป อันนี้ก็รีบไป อันนี้ก็รีบไปเหมือนกัน อันนี้ก็รีบ อันนี้ก็รีบ อันนี้ก็รีบไป รีบไป รีบเกินไป อันนี้รีบเกินไป Let's go ว้าว รวดเร็ว รวดเร็ว speedrun นี่น้อง วู้ วู้ โอ้ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความเป็นจริง อ่ะอ่ะ เยอะ ถึงแล้ว วู้ เย้ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า ยูฮู อ้าว ไม่เห็นจะโหนเลยโถเอ้ย